เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ต้องบอกว่าล่าสุด น้องชายใบเตยหัวใจสลายประกาศข่าวร้ายความหวังเดียวของบ้านที่ดีเจแมนใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัวเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตอีกครั้งสำหรับนักร้องลูกทุ่งดังใบเตยสุธีวัน หลังเธอนั้นประกาศข่าวร้าย ในชีวิตเสาหลักของครอบครัว แฟนหนุ่มของน้องชาย เกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถล้มศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงกะโหลกแตก โดยเขาคนนั้นเป็นคนที่วางแผนไว้ว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับดีเจแมนใบเตยสุธีวัน จะเป็นผู้ช่วยดันพยุงครอบครัวและดูแลครอบครัวต่อจากเธอ ต่อมาใบเตยสุธีวันนั้นก็ได้เผยวินาทีปล่อยโฮแทบขาดใจรอปาฏิหาริย์หลังความหวังเดียวของบ้านเกิดอุบัติเหตุ หลังผ่าตัดยังไม่ฟื้น และล่าสุด น้องชายใบเตยหัวใจสลายประกาศข่าวร้ายความหวังเดียวของบ้านที่ดีเจแมนใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัวเสียชีวิตแล้ว โดยระบุว่า วันนี้เวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีพี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะลูกขอขอบคุณหมอ และพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆ ที่ดูแลแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดีและขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ สุดท้ายทีมข่าวไทนุขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ